สวัสดีครับวันนี้นะผมจะพามาดูนะครับความแตกต่างระหว่างมะละกอเตี้ยชุมแพกับมะละกอแก้วกลางดงนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นมะละกอเตี้ยชุมแพนะสองต้นนี้นะครับผมข้อแตกต่างแล้วผมจะพามาดูมะละกออีกหนึ่งสายพันธุ์นะเป็นมะละกอแก้วกลางดงครับผมเห็นไหมอันนี้เป็นมะละกอแก้วกลางดงนะครับผมเอาไว้3กิ่งนะครับผมออกลูกทุกกิ่งเลยเห็นไหมครับนู่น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 โซนทางนั้นเห็นไหมนะกำลังติดดอกอันนี้ก็นี่ครับผมปลูกพร้อมกันนะผมว่าข้อดีข้อเสียต่างกันนะข้อดีคือมะละกอแก้วกลางดงนะติดลูกเร็วติดเร็วกว่าเป็นเดือนเลยนะครับมะละกอแก้วกลางดงผมปลูกไว้อย่างละ2ต้นนะผมพามาดูอีกนี่ลูกมันเห็นไหมเต็มเลยมีทุกกิ่งนะครับผมอันนี้คือความแตกต่างนะแก้วกลางดงต้นอาจจะสูงกว่าแต่ข้อดีคือติดลูกเร็วกว่าลูกจะสวยเห็นไหมครับลูกดกมากเลยมีแทบทุกกิ่งเลยนะสำหรับมะละกอแก้วกลางดงนะข้อเสียมะละกอเตี้ยชุมแพดูครับ ติดลูกจะช้ากว่า เห็นไหมแต่ก็เริ่มติดดอกแล้วเห็นไหมครับ นู่น ติดลูกช้ากว่าแต่ข้อดีของมันคือมันเตี้ยนะ